ก็จะมีพวกผักสดเยอะแยะเลย นี่ ผักบ้านทั้งนั้นเลย ผักปลอดสารพิษถุงละ20ปลอดสารพิษ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาไหว้หลวงพ่อปากแดงค่ะ วัดพรามณีนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครนายกค่ะ ไปค่ะ เราไปไหว้พระกันก่อนนะคะทุกคน ชุดไหว้หลวงพ่อปากแดงก็จะมีหมากพลูแล้วก็กล้วย แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนน้ำแดงค่ะ จะมีประมาณนี้นะคะทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในโบสถ์แล้วนะคะ องค์หลวงพ่อปากแดงก็จะอยู่ด้านบนสุดเลยค่ะ องค์หลวงพ่อปากแดงนี่ก็จะมีหน้าตักกว้าง 49 นิ้วค่ะ แล้วก็สูง 1 เมตรค่ะ องค์หลวงพ่อปากแดงจะเป็นพระพุทธรูปปางสมาธินะคะ ไหว้พระเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาหาเดินซื้อของกันค่ะทุกคนไปกันค่ะ ของขายเยอะแยะเลยค่ะ วัดหลวงพ่อปากแดงมีเยอะมากเลยค่ะ
20จ้า3 ถุง 50เลยนะจ้าแกะใหม่ๆเลยจ้ะ
เอาขนุนค่ะ
จ้ากี่ถุงจ้า
เอาถุงเดียว
3 ถุง 50ได้นะจ๊ะ
จ่ายตังค์ หรือเอา3 ถุง 50
3 ถุงไหม
นี่ผักกูดกำเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะ
10 บาท
ตั้งพอหน่อยจ้ะ มาเนี่ย ตัง20ก็ไม่เห็นกินไม่หมดเนี่ยลืมกินครึ่งแล้วก็ลืม
นี่กระเทียมพวกกระเทียมพวกขิงดองค่ะ เยอะแยะเลย กระท้อนทรงเครื่อง
จ้าเลือกดูก่อนได้นะจ้า
ผัก
ถวายสังฆทานถวายพระไตรได้นะโยมบวชผ้าเต็มตัวบวชผ้าเต็มถึงตั้งบุญตั้งกุศลนะ
กระท้อนทรงเครื่อง อันนี้ก็เป็นพวกสมุนไพร
หลวงพ่อปากแดงอยู่หน้าโบสถ์นะโยมนะตรงไปเลี้ยวขวานะโยมนะทุกคนระวังหมากโบสถ์จะรอความไว้ที่หน้าโบสถ์ให้ท่านสักการะบูชานะโยมนะตรงไปก่อนนะโยมนะ
ข้าวเหนียวปิ้ง
ถวายสังฆทานถวายพระไตรได้นะโยมบวชผ้าเต็มตัวบวชผ้าเต็มถึงตั้งบุญตั้งกุศลนะ
นี่ก็จะเป็นพวกปลาร้า อันนี้ก็จะเป็นปลาส้มแล้วก็ ปลาร้าแล้วก็ปลาส้ม อันนี้ปลาย่าง ปลาย่าง มีหัวปลาด้วย มีหัวปลาช่อน นี่ก็จะเป็นปลาร้า ปลาร้าปลา
มีดิบก็มี
จอมสุกก็มีดิบก็มี
23กระปุก50รวมได้ทุกอย่าง รวม
หนูเอาปลารวมค่ะ
ปลารวม ปลารวมมากี่ถุงคะ
ถุงเดียวค่ะ
จ้า
รวมปลาร้าสุก
ปลารวมปลาร้า ปลากระดี
ก็มีหน่อไม้ หน่อไม้ต้ม
หน่อไม้สดทั้งนั้นต้มยะนางต้มธรรมดา
ต้มย่านาง หน่อไม้สดต้มย่านางเอาขนม
ชิมดูได้ตรงนั้น
ถวายสังฆทานถวายพระไตรได้นะโยมบวชผ้าเต็มตัวบวชผ้าเต็มถึงตั้งบุญตั้งกุศลนะ ถวายสังฆทานถวายพระไตรได้นะโยมบวชผ้าเต็มตัวบวชผ้า
ร้านนี้ก็จะเป็นพวกผักสดพวก หน่อไม้ มีปลาร้าบอง มีปลาร้าบอง ปลาร้าดิบ ปลาร้าสุกค่ะ นี่ค่ะ มีหน่อไม้ต้มด้วย น่ากินมากเลย อันนี้ก็เป็นพวกของดอง ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักสด มะนาวถุงเท่าไหร่คะ
20 บาท
เอามะนาวถุงหนึ่งค่ะ นี่จะเป็นพวกผักสด
ทำไมต้มทำไม
ไม่เลี่ยง
ทำไมเลี้ยง
หน่อไม้เลี้ยง
ผมจะบาท
50 บาท
เอาเตี้ยวหน่อไม้เอามาหน่อไม้ถุงนึงจ้ะ นี่อย่าง เอาอยู่
เดี๋ยว
เอาบอกพริกน้ำตา ยอดฟักแมว อันนี้มะระหวาน มะตูม พุทราจีน พุทราจีนด้วย กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบด้วยค่ะ
เห็ดมีนะเห็ดของหนู
เห็ดมีอยู่ค่ะ
สามอย่าง
สามอย่าง อันนี้จะเป็นพวกสมุนไพรนะคะ รวมกับผักกับตาด้วยค่ะ
150
ค่ะ เอาสีใจค่ะ
ครึ่งไหม อันนี้ 150
น้ำผึ้งขวดเท่าไหร่คะ
มี100
อ๋อ
เอาปลา300ปลาเลี้ยง
อ๋อ
ไหมน้ำผึ้งไหม
น้ำผึ้งไม่เอาค่ะ น้ำผึ้งยังมีอยู่ วัดหลวงพ่อปากแดงก็จะมีพวกปลาร้าบองปลาร้าสับปลาร้าดิบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หน่อไม้ต้มจะเยอะมากเลยค่ะ
แกะใหม่จ้ะ
อะไร ฮะ ข้าวแตนเหรอ
น้อยอยู่ก็
ผักพื้นบ้านทั้งหลาย เอาข้าวแตน 35 บาท
นี่ว่างนี่กระเป๋ารถนี่
เอาแต่นี้แต่นี้ค่ะ
เอาแต่โน้นค่ะ ค่ะ
ยังเขาบอกว่า65
ค่ะ ก็จะมีพวกผักสดเยอะแยะเลย นี่ ผักบ้านทั้งนั้นเลย ผักปลอดสารพิษถุงละ20ปลอดสารพิษ สำหรับคลิปนี้เราขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาติดตามช่องหัวฟูแฟมิลี่ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องหัวฟูแฟมิลี่นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ